วิดีโอคลิปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อ บูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับ พบกับผม รายการ ทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด วันนี้ ผมนำ เหรียญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยาน วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ผมก็ตั้งใจครับ หยิบเหรียญขึ้นมาอธิษฐานขอพร เกิดปาฏิหาริย์ สำหรับผมนะครับ ขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมาปลื้มปิติใจมากๆเหมือนลมพัดแรงๆมาที่ตัวและเย็นฉ่ำไปทั่วร่างกายทีเดียวครับ รู้สึกว่า ร่างกายวูบวาบวูบวาบ วูบวาบวูบวาบ สักครู่หนึ่ง นี่ เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย ถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเอง ไม่เชื่อเหมือนกัน ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าจะจริงของท่านครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกว่านี่คือ ปาฏิหาริย์ที่เป็น ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ เหรียญพระพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ เหรียญพระพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ เข้าพิธีพุทธาภิเษก เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ และก็ต้องบอกว่า ท่านใดลูกศิษย์ท่านใด ได้พบ ได้เจอได้เห็น พระศักดิ์สิทธิ์รุ่นนี้แบบนี้ ท่านว่าไว้ ให้บูชาติดตัวติดบ้านติดรถ หรือที่สำนักงาน จะเป็นสิริมงคลโชคดี มีปาฏิหาริย์แคล้วคลาดปลอดภัย สมมุ่งมา่ปรารถนาเมตตามหานิยม มามากมาย เป็นที่ประจักษ์ของลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีความศรัทธา อย่างยิ่ง และ ท่านยังสอน ยังมอบ ความเป็นสิริมงคลความสำเร็จ แก่เราท่านทั้งหลาย แนะ เคล็ดลับวิธี ให้ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงน้อมบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์บิดามารดา แล้ว อธิษฐาน ตามความปรารถนา จะโชคดีแคล้วคลาด สม ดังใจนึก สำเร็จ ทุกประการ เคล็ดลับที่ไม่ยาก แต่เป็นสิ่งมงคลสามารถ ประพฤติปฏิบัติสามารถท่องจำ อธิษฐานได้ทุกท่าน นี่แหละครับ ครูบาอาจารย์ท่าน มีเมตตา มอบความเป็นสิริมงคล และยังมอบเคล็ดลับความสำเร็จ ซึ่งไม่ยากอยู่ที่ความศรัทธาตั้งใจตั้งมั่น เป็นคนดีตามคำสั่งสอน ของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดได้พบได้เจอได้เห็น นะครับพุทธคุณบารมีศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เก็บบูชาสักการะเป็นสิริมงคลกับบ้านกับรถกับที่รถกับที่ตัว นะครับที่สำนักงานโชคดีเฮงๆร่ำรวยแน่นอนนะครับ และรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็ นะครับนำเหรียญ นำพระผงนำพระเนื้อดินนะครับศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิริมงคลทั้งนั้น นะครับมาฝากทุกท่านด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นนะครับอยากให้ ได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาทางหนึ่งทางใดนะครับ ได้ระลึกนึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อได้ระลึกถึงวัดวารามต่างๆนะครับที่เราได้ ไปเช่าบูชามานะครับเราได้มีความสำเร็จไปขอพรและสำเร็จโชคดีครับ อย่างไรก็ดีนะครับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดนะครับ ก็จะมานำเสนอเรื่องราวปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวแห่งพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านนะครับคิดว่าอาจมีประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าลูกศิษย์ลูกหาท่านผู้ศรัทธาท่านใดนะครับ ได้มีประสบการณ์เรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องราวสมัยเด็กๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับท่านได้บูชาแล้วเป็น ความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สามารถจะ inbox นะครับโทรมาก็ได้ไลน์มาก็ได้นะครับเล่าสู่กันฟังผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาสื่อสารนะครับและเล่าสู่กันฟังสืบต่อในรายการต่อไป นะครับ อย่างที่ความตั้งใจนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าพูดไปแล้ว นะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างนะครับตกหล่นไปบ้าง ก็ต้องขอโทษในณที่นี้นะครับผมไม่มีเจตนาอย่างนั้นนะครับ ก็ทำรายการโดยความตั้งใจไม่มีสคริปต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี นะครับขอพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีได้คุ้มครองทุกท่าน นะครับท่านบูชาศักดิ์สิทธิ์ ท่านบูชาครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อวัดไหนก็แล้วแต่ ก็ขอพรนั้นเป็นสิริมงคลสู่ท่านนะครับมีความเจริญโชคดีสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับติดตามรายการเป็นกำลังใจให้กันกดแชร์กดไลค์นะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ